ครับผมกินข้าวกับแม่เด้อวันนี้เด้อมากินข้าวกัน
ครับ
ข้าวเย็น
ถึงคราวของพี่สมัยแชมป์หนึ่งสมัยวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
นี่กับข้าว
วันนี้เขาจะรักษาตำแหน่งแชมป์เพื่อเข้าไปหมุนวงล้อรับเงินทุน ไปซื้อจักรเย็บผ้าให้ภรรยาลูกเพิ่มเติมหรือไม่
หนาวคักวันนี้หนาว
ไปชมกันครับ
คนเฒ่านอนเมื่อวันเลยวันนี้
ยืนที่นี่ทั้งชีวิตผ่านการแข่งขันร้องเพลงมาครั้งเดียว
นอนเมื่อมีวันเลยทั้งว่า
ตอนอายุเท่าไหร่นะ
18ครับผม
เที่ยงกินข้าวไหมล่ะ
ไปประกวดที่ไหน
โอ้เที่ยงก็บ่กิน
อยู่
อืม
ยโสธรค่ายบดินทร์เดชาครับ
บ่กินกินแต่ตอนเช้าว่าข้าวเกี่ยวข้าว
มันเป็นสถานีวิทยุใช่ไหม
ใช่ครับผม
แซ่บ
ไปประกวดคนสมัครกันเยอะไหม
ก็เยอะครับ
ตอนเช้า
เราไปร้อง
แม่สีได้มาหาไหมล่ะ
ตอนนั้น อาจารย์ชุมแพเป็น
บ่ บางคนตั้งหนาวมาหากันไม่ได้
พิธีกรครับผม
อ๋อแล้วก็ไปสมัครแข่งขันกับเขาผลการแข่งขันตอนนั้นเป็นยัง
แม่พาฝากครูมา
อืม
ไง
อยู่ในรถฉันนะครูฝาก
ตกรอบแรกเลยครับ
ตกรอบแรก
ไม่แม่สีอันนึงมากัน
มันรู้สึกยังไงบ้างไปแข่งลูก
มันท้อ
ท้อตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ถุงมา
ใช่
ไม่ได้แม่ถึงว่ามาให้แม่นะ
ขนาดซ้อมมาดีขนาดนี้ยัง มันตื่นเต้นครับ
ยังมาเมื่อกี้ให้ฝากมาเมื่อกี้เนี่ย
ทำไม่ได้
เพราะว่าอ๋อเขาถุงให้กู
ทำไม่ได้ผิดหวังกับตัวเอง
หวังครับผม
เหรอ
เลยไม่ร้องเพลงประกวดอีกเลย
ไม่ขึ้นเลยครับ
ไม่ขึ้นเลยอาศัยร้องอยู่ที่บ้านนั่นแหละ
อยู่ที่บ้านอย่างเดียว
อ๋อ แล้ววันนี้กลับมาอีกครั้งผ่านมาแบบกี่ปีแล้วเนี่ย
ไปเก็บแต่พูดเหลืองมาให้มันเน่าเหมือนกันนะ
จะ 30 ปีแล้วเนาะ
ครับผม
อ๋อกลับมาแข่งขันอีกครั้งได้แชมป์เลยต่อหน้าคนเป็นล้านทั่วทั้ง
ใช่เก็บผู้เหลืองมาอยู่ผู้เหลืองกัน
ก็
ประเทศด้วยรู้สึกยังไงบ้าง
พาเก็บแต่ผู้เหลืองน่ะมันเน่าไว้
โอ้ดีใจมากครับ
ดีใจ
ถือว่าทำสำเร็จครับผม
แม่นแล้วใครเที่ยวทันเนาะ
อ๋อแต่วันนี้ภาระก็เยอะเหมือนกันนะ
อืม
เก่งไหม
เยอะเก่งมาก
ตัวเล็กแค่นี้แต่ว่าเก่งนะพร้อมสู้ไหม
ครับผม สู้ครับ
เอาเราเป็นแชมป์เราถอยไม่ได้อยู่แล้วหนึ่งบทเพลงเพื่อไปต่อในฐานะแชมป์ก็คือเพลง
ฝนรินในเมืองหลวงครับผม
แบบนี้สมัยครับ